เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup
13:04 น.นายกรัฐมนตรีเตรียมทูลเกล้าครม.บอกไม่ดีวันหน้าเปลี่ยนใหม่ตอนนี้ขอทำบ้านเมืองสงบแย้มปรับเฉพาะตำแหน่งที่ว่างลงยืนยันไม่ขัดแย้งแก้รัฐธรรมนูญทั้งฉบับหรือรายมาตราขอยึดตามกฎหมาย 13:17 น.การซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์ตลอดช่วงเช้าปิดตลาดดัชนีปรับตัวเพิ่มขึ้น 1.87 จุดแต่ 1,565.83 จุดด้วยมูลค่าการซื้อขาย 39,525.62 ล้านบาท 13:25 น.ศบค.กระจายวัคซีนล็อต2สูตร323ใช้ป้องกันควบคุมการแพร่ระบาดระบบสาธารณสุขด่านหน้าขับเคลื่อนเศรษฐกิจ 13:36 น.ผู้ค้าเผยยังไม่พบกลุ่มผู้ประกันตนมาตรา 33 เรารักกันใช้สิทธิ์คาดทยอยใช้ในช่วงเย็นพร้อมเตรียมระบบรอให้บริการล่าสุด 13:48 น.เกิดอุบัติเหตุรถกระบะบรรทุกน้ำดื่มขึ้นสะพานข้ามแยกถนนบางขันหนองเสือปทุมธานีเสียหลักข้ามเลนพุ่งชนรถทางตรงหลายคันบาดเจ็บ4ราย
เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup